สวัสดีบ้า โมชิโมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมน้องเล็ก ใน Minecraft Project Future World นั่นเอง น้องเล็กรู้สึกเหงามากกับการจากไปของคุณแม่ คุณแม่ไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว อยากจะให้คุณแม่ มีความสุข อยู่ที่นู่นไม่ต้องห่วงน้องเล็กแล้ว ขอให้คุณแม่ไปดีนะครับ น้องเล็กไม่รู้หรอกว่าสวรรค์คืออะไร แต่เคยได้ยินมาว่า คนที่ไปสวรรค์ ก็คือคนที่ไปดีแล้ว น้องเล็กจะทำยังไงดี ใครจะเอาหมามาให้น้องเล็กกิน แล้วคุณแม่ดันสร้างกรงเอาไว้ สล้อมน้องเล็กแบบนี้ น้องเล็กก็ออกไปหาหมากินไม่ได้นะสิ น้องเล็กเคยได้ยินว่าคนที่ไปสวรรค์ ก็คือคนที่เสียชีวิตไปแล้ว ไม่หรอกนะคุณแม่ของเราเก่งและแข็งแกร่งจะตายไป คุณแม่ต้องเป็นนางฟ้าแน่ๆเลย อ๋อ สุดยอดไปเลย คุณแม่จะกลับลงมาจากสวรรค์เมื่อไหร่กันนะ น้องเล็กทั้งเหงา ทั้งหิว คุณแม่ได้โปรดกลับมาเร็วๆเถอะนะฮะ
บอกว่าเราตาย
เอ้า ประตูเปิดตอนไหนเนอะ
รู้ว่าอยู่ดีมันก็เปิดปุ้งกับระเบิดเลยอ่ะ
เอ้า
เมื่อกี้รีบ
อ้าว
ไปคลิกมันทำไม
บอกว่าเราตาย
โซล่าอยู่ไหน
เดี๋ยว เราตายเหรอ
ใช่โซล่าตาย
ใช่ตาย
เลือดเรายังเต็มอยู่เลย แล้วมันค่อยๆลดนะได้ยินเสียงติ๊กติ๊ก
หิวตายเปล่า
โซล่า
หิวตาย
ออกเกมเข้าใหม่ไหมเอ้ยออกเซิร์ฟแล้วเข้าใหม่
ไม่ได้เรื่องอยู่เหมือนกันนะ
เคิร์ฟสโตน
มาประตูเปิดแล้วตอนนี้ประตูเปิดแล้วนะเราได้กุญแจครบ3ดอกแล้วซึ่งกดอัดไม่ทันเอเดอร์ได้ไปคลิกประตูก่อน
อ่า
ตีแม่งตีแม่ง
เออ
เอนเดอร์อีกแล้ว
ตบตบตบเอ็นเดอร์อีกแล้ว
ใช่เอนเดอร์ผิดเอนเดอร์ผิดเมื่อกี้
เอนเดอร์
เออ
บักก็เอนเดอร์ผิด
ง่าย กลับบ้านนอนเออไม
เอาแล้วจะเดิน่ตกไปทำไมอุตส่าห์พาขึ้นมาโอ้โหแม่งเอ้า คุณวอบอ่ะ
ไหนทำไงต่อแล้วจะเอาไงต่อ
แล้ว แล้วแฟ
นี่
นกิจ
นี่
อ๋อเต่าพี่อ่ะเต่าขนองอ่ะ
เอาแล้วทำไมทีพีคุณวอบไม่ได้อ่ะ
ผมอยู่นี่ไง
มาแล้วเซ่อยากบวกแล้ว
โซล่าอยู่ไหนโซล่าโซล่า
เราออกจากเกมไปแล้ว
มันยังไม่ขึ้น not report ค้างยาว
เอ้ยลาก่อนโซล่า
ไปบวกเลย
นี่คืออะไร
เอามันคู่ไป
บวกเลยเหรอ
บวกเลยเฮ้ยไม่ต้องรอ
นี่คือบอส แน่ๆเลยอ่ะ นี่
ชื่อว่าซินเดอร์
เฮ้ยอ้าว เฮ้ยทำไมตีไม่เข้าอ่ะ
ตีไม่เข้า ล็อกโซบ็อกอ่ะสตีล
อะ
บ็อกวอตนั่นเดี๋ยวนะ
เอ้า
ไปขึ้น อ้าว connection lost can be
เฮ้ย
อ้าวหลุดออกจากเซิร์ฟ
serve เหรอ
ทำไมทุกคนทิ้งผมแล้วผมไม่หลุดอยู่คนเดียว
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วไม่หลุดไม่หลุด
หาย
เกิดอะไรขึ้นข้างในครับ
โอ้ยเอ้ยอย่าตีลูกเรา
ตีโดนตับ
ใครตี
ตีโดนตับ
ไดโนเสาร์เราตีไดโนเสาร์เราทำไม
ตีโดน
เดี๋ยวนะ ลุงวอบผมขอยืมดาบเพชรตรงที่เหน็บอยู่ข้างลุงหน่อย
ได้แต่ เดี๋ยวแล้วที่
ยืมหน่อยครับ ดาบเพชรหน่อยลุงยืมหน่อย
ปาร์ตี้ใหม่ปาร์ตี้แล้วปาร์ตี้ปาร์ตี้
อย่าเพิ่ง กระสุนนะอ๋อใช่ปาร์ตี้ก่อน
ทำไมอ่ะ ทำไมคิด
The Diamond Sword will not work this อ๋อคืนครับลุง
ทำไมอ่ะทำไมเปิดไม่ได้
เฮ้ยตอนแรกผมก็นึกว่าแบบเอ้ย
เออมันทำไมตีไม่ได้อ่ะ
เห็นมันบ่นว่าหินแข็งไปไม่สามารถเอาได้
เฮ้ย
พิก pickaxe pickaxe pickaxe
เฮ้ย ขาย
อ๋อ
ต้องใช้ pickaxe
โอ้โอ้โอ้
pickaxe เหรออ๋อ pickaxe
pickaxe ตี pickaxe
พี่แอ๊ก
โอ้
ตี
พี่แอ๊ก
โอ้
พัก
มันตีดุเดือดมาก
เอ้ยถ้ามาตีกระเด็นอย่างนี้นี่เราต้องแปลงเป็นวิปส์
นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวนะ มันเล็งแต่ผมคนเดียว
เทมเพส
มันเล็ง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
แต่ผม มันเล็งแต่ผม
นี่ไงนี่ไง
ทำไมตีเข้าสอง
ตัวมันหนาโอเค
pickaxe แบบว่าระดับ
ตัวมันหนามาก
ใช่อะ
นี้
โอ๊ยมันกระโดดได้เว้ยเราบินหนีมันได้ไม่
pickaxe
มันเล็งพี่กิฟพี่กิฟลงมา
ได้ โอ๊ย โอ๊ยมันเล็งมันเล็งพี่มันเล็งพี่
อ่าตาย
เอาคุณครู
คนคนบอกคนมันเคลื่อนที่ได้แค่แนวเดียวใช่ไหม
อ้
โอ้ย
อ
โอ้ย
นี่เกิดไหนกันอ่ะ
ไอ
ยังไง
เดี๋ยวนะ
ยังไง
ผม
โอ้โหดาบ
อยู่ ในห้องคนเดียวเนี่ย ฮัลโหลทุกคนครับผมยังไอ้ TP แล้ว TP มาเร็วโอเค ผมไม่ตายอย่างสมศักดิ์ศรี
คุณวอปคุณวอป
โอ้ what the fuck
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อพี่แอคเจาะมัน
โอ๊ยเอเดอร์ อ้าว
เปล่า
อ้าว
TP ผมหน่อยครับ
บอสลี
บอลลีเฉย
บอลลี่เหรอ
บอสลีครับบอสลี
ครับ เราคงต้องเตรียมนั่นมาแล้ว pickaxe ไอ้นะ pickaxe เพชรอ่ะ
พี่มี pickaxe เพชรอยู่อ่ะ
นี่อ่ะผมก็มีเนี่ย
ผมไม่มีผมมีแต่เหล็ก
ทำไมตีมันไม่เข้าแล้วอ่ะ
มันบอก Ever member must be in boss room before you can be
ทุกคนต้องมารวมเปล่าขาดคุณครูอะ
อ้าว คุณกิฟ
อ้าวหลุดอีกแล้วอ่ะ
ออกหลุดไปแล้ว
ตี
ขาดคุณครูอะ
อยู่ดีๆหลุดคืออะไร
เนี่ย ขาดคุณครูอะฮัลโหล
ว่า
ใครเป็นหัวตี้
คุณครูมานี่สิลุงวับด้วย
มาไงมันมาจากไหนมายังไง
เขาตีใหม่เขาตีใหม่คุณครู
โอ
เขาตีใหม่อะ
เค
อ่ะพร้อมแล้วยัง
โอเคเขาตี
พร้อมนะ นอนพร้อมนะครับ
เอาละเอาละ
ตีได้แล้วตีได้แล้ว
เดี๋ยวตีเลยตีเลยพี่แอคเจาะพี่แอคเจาะไปนั่นบอลแล้ว เติมมันเติมมันมันเล็งใครอย่าบินสิพี่
โอ้ย มันตบแรงแรง
มาเล็งพี่
กิฟพี่กิฟบินแล้วมันตีจะตีถึงไหมเนี่ย
เอากำกำกำ โอ้ย
โอ้ย
มันตบแรงนะ แรงอยู่
ตบแรงแรง
ไม่แล้วไม่มีใครพกแบบแอปเปิลทองพวกนี้หน่อยอะ
ไม่มีอะดิ
เออว่ะ ไม่มีอ่ะลืม
โอ้โห
โอ้ย
มันเคลื่อนที่ตามอะไรอะแนวเหรอ
ตามพี่กิฟอะ
โอ้อะ
มันเล็งอ่ะทำไมมันเล็งพี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พอพี่กิฟสวย
โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอด
นี่มันเล็งแต่ผู้หญิงดูสิ
โอ้ยโอ้ยแกหื่นเนาะ โอ้โหแล้วสะกิดมันกันได้แค่นี้เองอ่ะ
ชุดเกราะไม่พร้อมอะ
เราต้องลุมกันเยอะๆเว้ย
สะกิด
ไปเตรียมวุธมา
มัน ต้อง
ไม่
ฆ่า
ใช้อะไร
ไหวอ่ะ
อุ้ยแอะ
ใช้อะไรตีอะพี่แก๊กเหรอ
แอะ
pickaxe จอบขวานได้หมดครับผม
จอบขวานจอบขวาน
ที่ดาบตีไม่เข้าต้องใช้ pickaxe ดีๆเลยอ่ะ
โอ้ย
โอ้เราจะตายละไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอางี้จ้ะหรือว่ายังไง
ที่เรา bug เราบิงไม่ได้เลยเราไปไหนไม่ได้เรา bug อยู่
โอพี
อ๋อ ว้า มันกู
ไงไหวไหม
มัน เราบินหนีมันไป บินตามมาแบบ
โอ้ย
เออ
ตาย
เอา
โอ้ my god
ไป เอาของมาดีกว่าไปคุณครูไปเอาของมาบัดเดี๋ยวเราทีพีกลับมาให้
ไปคัดก่อนไหมคัดเลย
โอเค มาเลยเรามา
แต่มันเริ่ม
อะไรอ่ะ
ต่อกันเลยดีกว่าโอ้ย
ใหม่
ทำไมเป็น 0/3 อ่ะ
แล้วไม่ทีพีผมกลับมาเลย
มันเริ่มใหม่ไง
ต้องเริ่มใหม่เลยเหรอ
ผมบอกว่าต้องมีคนหนึ่งเฝ้าในนี้ก่อนไง
เอากุญแจสูบเลย
อะไรนะ
ผมก็บอกว่าต้องมี ตามเซนส์ผมอ่ะผมคิดว่าต้องมีคน มีคนหนึ่งก่อนเพราะตาแรกคือคุณโซดายังอยู่ในนี้ไง
อ๋อโอเคโอเค โอ้ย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  มาพร้อมกันทุกคนเอาไป ตอนนี้เราต้องกำจัดมาให้ได้เรามาพร้อมเพรียง
เยี่ยมโอเคครับผมมา
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครเปิด เอาไงเอาไง
แอนเดอร์ยังไม่ได้เข้าตี้
เอา
อ้าวเหรอ
อย่าไปเขาตี
จำโทษลืม
อ้าวสาบเอาอุ้ยหลุดเอากำเอา what the fuck
อ๋อยังไงฮะ
เอา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเปิดคลิปตรงนี้เลย
อ้าว
เดี๋ยวเราขออนุญาตปาร์ตี้ก่อนนะ
หลังจากนั้นเราก็หลังจากที่ฝ่าฟันตั้งแต่ดันเจียนเข้ามาจนกระทั่งเราเสียสละคุณโซลาไปอย่างสมศักดิ์ศรีแล้วผม
ไม่โซลัสโดนมันกลืนอยู่ในหีบนี้แหละเราต้องช่วยฆ่ามันเพื่อเอาโซลัสออกมาจากหีบ
ตีใช่ไหมตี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 
ใช่
นี่
นี่เลยเปิดแล้วเปิด
อาจจะเปิดพิธี ตี
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
มันตามพี่กิฟมันตามพี่กิฟมันตามพี่กิฟ
ไม่อย่าตามฉันไปตามไปเอา
พี่กิฟพี่กิฟเดิน พี่กิฟเดินเดินล่อไว้พี่เดินล่อไว้ พี่ pickaxe ที่พี่เอา
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาตีไม่ได้ต้องเป็น pickaxe original พี่
ไม่ใช่ทีเอ็กจ้าเธอ
อ๋อรู้แล้วต้องยืนอยู่อย่าไปใกล้มันยืนอยู่รอบๆอ่ะ โอ้ย
มันตามใคร
ไม่รู้
ใช่มัน
ตามใครตามใคร
ตามไม่กิฟ
ตามเขาอ่ะ
ดูจากตอนที่พี่กิฟกระโดดตัวมัน
โอ้โหโห
จะบินขึ้น
มันเดินตามแบบ เวลาคุณกิฟเดินยังไงมันก็จะเดินอย่างนั้นเลยอ่ะ แล้วทำไมมันกระโดดไปกระโดดมาวะเนี่ย
มัน จะพุ่งตรงนั้นก็ตอนที่พี่กิฟใช้ jetpack ไงเป้าหมายตัวพี่กิฟมันลอยอยู่เลยลอยตาม
ไม่ใช่จะแบก
อ๋ออย่างนี้ดิ
โอ้ย
โอ้ย อย่
โอ๊ย
โหโคตรโคตร
า
อย่า
บวกดุดัน
ทำไมไม่สนใจคนอื่นเลยสนใจแต่ฉันเนี่ย
มันมากโอ้
เออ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 
หัวตี้หัวตี้หัวตี้
รอไว้รอไว้แอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครตายใครตาย
ไปไปคุณกิ๊ฟพยายามเข้าพยายามเข้า
ตายผมตายเนื้อตาย
พยายามเข้าพยายามเข้าคุณกิ๊ฟพยายามเข้า
เอนเดอร์
เนื้อไปแล้ว
โอ้ยอื้อหือ
เอาแล้ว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 
โอ้ย
ครับ
เริ่มบวกเริ่มบวก เริ่มมี moment การบวก
ผมรู้สึกว่ามั
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นตามคนแรกที่เปิดกำแพงมันเปล่า
ไม่ใช่อ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันตามคนแรกที่ตีมันอ่ะ
ก่อนเริ่มแซงผมแล้ว ใช่
เฮ้ยเอาคุณกิฟจะเดินผ่านดิ
ให้ตีมันคุณกิ๊ฟก็ประเดิมไง
โอ้ย
เออต้องกิน
เริ่มใหม่อีกรอบไหมมีผมมีพวกเรา
โอ้ยโอ้ย
<laughs> เริ่มใหม่อะไรมันจะตายแล้วเนี่ย
ดิ
เกินครึ่งแล้วแล้วอ้
เออ
ใช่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 ใกล้
เลือดมันเหลือ
า
ละใกล้ละใกล้ละ
ทำเลย ก็อยากเห็นมันตายอ่ะ
ใกล้แล้วมันความเป็นไปได้เนี่ย ความเป็นไปได้และใกล้เคียงมากมันกระโดดเรากระโดดตามมัน
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้
ตามผมนี่หว่า
โลโกล่าม
เอาแล้ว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 ฆ่ามันฆ่ามัน
ใช่ใช่ใช่ตามลุงวอปไปแหละลุงวอปบอกเป็นตัวตายตัวแทนไป เร็วๆตอนนี้เลือดมันเหลือ139แล้ว
เฮ้ย
ฆ่ามันฆ่ามันเร็วเร็ว
ไปแล้วกันแล้วลงอดทนไว้ลง
คุณบอกอดทนไว้คุณวอปเอนเดอร์บวกแตกคืออะไรเอนเดอร์บวกแตก
เนี่ยเนี่ย
เอนเดอร์บวกแตกโอ้
หมวกผมแตกผมรู้ผมเห็นเร็วผมรู้หมวกผมแตก
ตีมัน ฆ่ามันฆ่ามันได้
คุณวอปนี่แทงอะเป็น
ไปแล้วเหลือ100กว่าแล้ว
โอ้ลุงวอปสุดยอดเลยโคตรเท่ลุงวอป
ชน
โอ้โหชิบหายแล้วงานหยาบ
ตามใคร
คุณวอปรีบ
มันตามใคร
พี่มาแล้วคุณวอป
มันตามพี่กิ๊ฟอีกแล้วมันตามพี่กิ๊ฟอีกแล้วตัวมันสีแดงตัวมันสีแดงแล้วมันใกล้ตายแล้วมัน
หยุด
เกลียดแก
ใกล้ตายแล้ว
ฉันเกลียดแก
หยุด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 โอ้โหโขกทีเดียวตายเลย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
พีเราลอยใครก็ได้เออ
หลบหลบ
เออ
เออ
โอ้คุณครูตายแล้วตอนนี้เหลือใครเนี่ยมันใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วแตกอีก
เร็วเร็วเร็ว
ใกล้ใกล้ใกล้โอ้โหสุดยอดเงินมหาศาล
เย้
ใครได้เงินบ้างไง
ได้เอาเงินไปทำอะไรอ่ะ
ได้เงิน
ไม่รู้ จบแล้วเหรอแค่นี้
แล้วแค่นี้
แล้วเอาเงินไปทำอะไรอ่ะ ข้างๆดูให้เราหน่อยเราลดเงินเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ ของคุณกิฟ96อ่ะ
โอ้โหคุณวอป141แล้วต้องหมั่นไส้ค่ะคุณวอปจับคุณวอปประหารชีวิต ในฐานะที่มากเกินไปคุณครูก็เยอะ
เราเยอะไงวะเรายังไม่เห็นตัวเองเยอะเลย
คุณครู 105 ไปเรากลับกันเถอะ ชึบ
โอเคโอเค
เป็นการ
ในที่สุดก็เคลียร์
จบภารกิจ
อะไรอะ
ฮะอะไรเหรอ
เกิดอะไรขึ้น
เกือบตาย วาร์ปกลับมาแล้วหัวโขก ใครเป็นปะ
ไม่
หัวโค
เป็นไม่เป็น
เมื่อกี้เขาหัวโขกเลือดเหลือ ไม่ถึงครึ่ง ในสุดแล้วก็พิชิตดันเจียนสวรรค์ได้แล้ว เห็นว่า
ดูดันเล็กน้อย
มันมีไปโลกอื่นด้วยใช่ไหม
ใช่
มีอีกเหรอ
โลก
มีอีกเหรอ
มันมีไอ้นี่อะไรนะเป็นกฎอะไรวะ กดตัว M อะเห็นปะว่าเราอยู่โลก
อ๋อ ดาวอื่นนะ
ใช่ไปดาวดวงอื่นอะ
อ๋อไว้พัดหน้าพวกเราไปดวงจันทร์กัน
ไปยังไงอะ
ต้องมีจรวดนะ
อ๋อผมโทรเรียกว่าบริษัททำจรวดได้พี่
ไปโทร
ไม่ใช่ GTA
เรียกมาเลย
พี่อย่าลืมเพื่อนผมคือใคร
ใครวะ
เพื่อนเจ้าเป็นจอร์จ ดับเบิลยู วูดเหรอ
เพื่อนข้าคือเจ้าพ่อมอด ข้าเรียกเขาว่าเจ้าพ่อมอด
ดูดิไปดวงอาทิตย์ได้ไปดาวดวงนู้นดวงนี้ได้น่าสนใจเนาะ
ยอดที่
อืม
แต่อาจจะชิวๆซะก่อนแล้วก็ไปกลับกันเถอะ
เดี๋ยว
ไปแล้ว
กลับยังไงอะกลับ
ไป
ปิ้วปิ้วปิ้วมันก็ยิงกัน
ก็พี่โด
กระโดดลง
ด
เอาติดเมฆติดเมฆ
บินกระโดดลงไปเลยพี่ลงไปเลย
ย่า
เย
เนี่ยนะ
เย้
โอ้
เฮ้ยถ้าเราบินเรื่อยๆออกนอกโลกไปได้ไหม
อืม ได้มั้ง
เออเออลอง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 ไหม
เลยนะเขากำลังบินอยู่เนี่ย ลอยลองลอยออกนอกโลกดู ไปเรื่อยๆเลยเจ็ตผง
อ่ะลองลอง
jetpack ไปเราจะไปดวงอาทิตย์ ข้างหน้านี่คือดวงอาทิตย์ บิน
อ๋อ jetpack แล้ว
ปุ๊บ ไปดิขึ้นไปขึ้นไป โอ๊ยทำไมเราเลือดออก
มันสูงได้แค่นี้ป่ะมันเหมือนกับขาดอากาศอะ
โอ๊ยเราเลือดออกเราหายใจไม่ออก
อ่ะ เอาเหรอ
ขาดอากาศไง
อ๋อ
ทำไมเป็นวิปแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย
ใช่
เราสูงมากไง
เพราะไม่เห็นมีอะไรเลย
ผมก็ปกตินะเนี่ย อ้าว
เฮ้ย
คุณครูเกมเมอร์
สวิมไม่สวิมเราอะ
ว่ายน้ำ เฮ้ยทำไม
เอนเดอร์ไปไหนอะเอนเดอร์
ฮะ
มาอยู่กับพี่กันดิเห็นไหมเอนเดอร์ก็เป็น
อุ้ย
ไม่เป็นผม
เพราะพี่สูงมาก
เป็นแค่ตอนทีพีโอเคเป็นแล้วเป็นแล้ว
เห็นไหม
เฮ้ยเลือดลดแล้วเลือดลดแล้ว
บอกแล้วออกมานอก
โอ้
ชั้นบรรยากาศ แล้วหายใจไม่ออก
นี่ไง
นี่ไง
Ran out
ออกซิเจน
of oxygen
ไม่มีอากาศหายใจเหรอ
ใช่ครับ
แล้วถ้าแปลงเป็นตัวอื่นได้ปะ
เดี๋ยวนะทำไมเคนมี ประตูน้ำด้วย
อ๋อ
ประตูน้ำอะไรวะ
Portal Frame อ่ะ
ไม่ไหวแล้วเราออกไปได้แค่นี้เอง
ก็ปิด
ไหนลองบินไปสูงสุดได้เท่าไหร่
จะตายแล้วเรา
ให้ผมหน่อยแล้ว
ไหนประตูน้ำ
โอ้
เข้าแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ชั้นที่800กว่าแล้วนะเนี่ย
ประตูไหนเอนเดอร์
เนี่ยพี่
ไหนอะ
เนี่ยประตูเนี่ย นี่ไงมันเหมือนม่านอะไรสักอย่าง
เอนเดอร์อยู่ไหนอะพี่มองไม่เห็นเอนเดอร์
900
นี่ไง พี่มองไม่เห็นผมบ่
อ๋อเห็นละ
อืม
ผมเป็นวัว
จะพันแล้ว
ประตูไหนกด shift จากกด shift
อ๋อ
โอ้
นี่ไปที่ไหนเนี่ย
กลับไปนั่นมันเป็นโลกที่ไว้ขุดเหมืองของเอนเดอร์ เอ้ยของเคน
ของเคน
อันนี้หยุดอัดยังเนี่ย
เขายังถ่ายอยู่ เอนเดอร์จะ
อ๋อ
แต่งบ้านต่อเปล่า ดูเล็กลูกพี่สุดยอดมาก
ไม่ครับผม พอแล้ว
โอเค
ผมพอแล้วพี่
โอ้กลับดีกว่า
พูดอะไรก่อนปิดคลิปหน่อยครับ
อ่อนแอมาก
อืม
ครับ
นี่คือคำปิดคลิปของพี่อ่อนแอมาก
เฮ้อ อ้าวไม่ทันตายก่อน
อ้าวลาก่อนนะคุณวอป
อ้าว เกมหลุดไปเลย
เกมหลุดเลย
ลาก่อนเอนเดอร์
เกมหลุดเลยเหรอ
ขอให้เจ้าโชคดี และไอตั
กลับสู่ร่าง
วที่เป็นสวรรค์เนี่ยมันตามตลอดเลยอะ มันช่วยเราตีไหมก็ไม่เห็นช่วยเลย
พี่นอนกี่โมงอ่ะ
น่าจะ
ไม่
นอนกี่โมงก็เรื่อง
เป็นสัตว์เลี้ยง
พี่จะนอนเมื่อไหร่ดีวะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้อ่ะ เอาอันนี้ไปสร้างให้บ้านให้คุณครูดีกว่า
Gibpuri เคยนอนด้วยเหรอ
เอ้ยคืออะไรวะ
เออ
แล้ว Gibpuri ไม่เคยนอนนะ อ่อนแอจริงๆ
<laughs>
คุณครู มาสร้างบ้านให้แล้ว
ไอ้กลมๆนี่มันใส่ตรงไหนวะ
โอ้
อะไรอะไรอ่ะ
สวยงาม
ดวงตานะ
ดวงตาของฉันมันมืดมิด
นี่คืออะไร
สกายรูทลิง
เฮ้ยทำไมบ้านของกูเป็นรูแบบนี้เนี่ย
จะไปรู้ไหม
เอา เดินทะลุได้วะคุณครูแล้วมอนมันจะเข้ามาหาคุณไหมเนี่ย
เข้ามาแน่นอนแหละเมื่อกี้ซอมบี้กระโดดข้ามจากหลังคามา
ชิบหายละ
โอ้
ไม่นะคุณครูไม่คุณครูไม่คุณครู
ยังผมยังไม่ตาย
ทำไมไม่ตายอ่ะ
<laughs>
ต้องตายได้แล้วคุณครู
นั่นทำไมมันใส่ช่องไหนอะไรไม่ได้เลยวะเนี่ยไอแหวนเนี่ย
น่าน่ะสิคุณวอป อาจจะเป็นเพราะว่าคุณวอป
เอาคุณกิฟก็เป็นเหรอ
อาจจะเป็นเพราะคุณวอปเป็นเกย์มันก็เลยใส่ไม่ได้
เอิ่ม เดี๋ยวนะมันใช่หรือ
ไม่ใช่ก็ต้องใช่
อ่า อ๋อ ตรงนี้หรือนี่ไง
เรียบร้อยแล้วคุณครูเป็นไงบ้างคุณครูเสร็จแล้วเราสร้างให้ ไม่มีทาง
นะ
ไอ้นิ่งไซ
ดุมไม่ให้ละไต่ไรไม่ให้ตอมบ้านของครูสามารถดูวิวได้ผ่านเงาหมอก
ไอหลังบ้านนี่คืออะไรเนี่ยทางสว่างเลยของซอมบี้
ใครมันระเบิดเล่ามันสีมืออะไรให้ได้
แต่ฝีมือเราเหมือนกันแต่เราหาไม้ไม่ได้มันก็บอกมาสิว่าไม้มันอยู่ที่ไหน
ไอ้ต้นที่ไม่มีใบสีขาวไงคุณเอ้ย ปึ๊บ
โอ้โหแม่งขาวกันทั้งบางเลยขาวอันไหนบ้างอะ
เอ้าลืม
ใบสีขาว น้ำต้นสีน้ำตาลและใบสีขาวโอเคเก็ตโอเคอายุโอเค
อยู่ไกลปะ เอ้ยมันอยู่ไกลไป
โอเคเดี๋ยววันนี้ก็พอก่อนดีกว่าเนาะ
อืม
อืมฮึ
ลาก่อย ลาก่อย โอเคหลังจากที่ตัดจบ part สวรรค์นะกิฟรู้สึกว่าการตัดต่อกิฟมันคลาดเคลื่อนไปนิดนึงอะนะคือ part นี้รู้สึกว่าไม่ค่อยมีอะไรนะคะแค่บวกบอสตอนตัวสุดท้ายใช่ปะแล้วก็วิ่งเล่นในเมืองแล้วก็แต่งบ้านคุณครูแบบอะไรก็ไม่รู้คือแบบตอนนั้นเหนื่อยกันมากนะคะแค่ติดต่อกันหลังจากที่ไปนรกนะคะแล้วก็ไปสวรรค์นี่คือวิ่งติดต่อกันเลยทำให้เหนื่อยมากๆแล้วก็พูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะแล้วก็พูดน้อยด้วยนะวันนี้กิฟก็เลยมาอัดแยกเพิ่มอีกทีนึงนะคะก็คราวนี้กิฟจะไปแต่งบ้านคุณครูเพิ่มค่ะซึ่งกิฟแต่งไปแล้วนิดนึงแล้วแหละเดี๋ยวน้องๆจะหาว่าทำไมพี่กิฟแต่งบ้านให้พี่ครูน่าเกลียดจังหรือพี่ครูทำไมบ้านพี่ครูมันทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยโอเคนะคะกิฟก็อันนี้ไปโดมาจาก NPC นะคะเป็นพุ่งดอกไม้ใช่ไหมกิฟตอนแรกกิฟแปะไว้ สองอันแหละแต่ว่า บ้านครูโดน creeper ระเบิดบ่อยมากนะคะแล้วก็ระเบิดพังไปแล้วโอเค ก็เลยต้องไปหาดอกไม้มาเพิ่มนะคะแต่ว่าดอกไม้ยังหาไม่เจอนั่นเอง ทีนี้ ตอนนี้บ้านคุณครูนะเดี๋ยวกิฟขอเช็คหน่อยนะ เผามินิเหล็ก <laughs> จริงๆควรจะเอาไปใส่ไว้ในเตามากกว่านะมันจะได้เยอะกว่านั่นเองนะ โอ้โห จริงๆมินิเหล็กพวกนี้มันเอามาค้าเป็นบล็อกเหล็กได้นะคะ พวกนัก iron nugget อะไรเนี่ย เห็นนะ กล่องครูลกไปปะ มันรกมากเลยเนี่ย โอ้ my god เดี๋ยวนะ เอาเราเลยได้ EXP เลยค่ะ ชึบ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  ชึบชึบชึบโอเคเราก็ทำการโดคุณครูมาเลยแล้วกันนะคะเหล็กตอนนี้กิบเหล็กเยอะของเต็มตัวอยู่นี่หว่านะ เดี๋ยวค่อยมาเข้ามาดูบ้านคุณครูต่อนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็เอาเหล็กไปใส่ในเตาปฏิกรณ์ก่อน ตอนนี้นะคะ เมืองก็พัฒนาไปเยอะแล้ว เดี๋ยวกิฟก็คงจะทำ part เพิ่มนะคะ เป็น part ที่แบบว่าอาจจะ พาชมเมืองที่อัปเดตเพิ่มแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เป็นการพาชมรอบต่ออะไรเงี้ย แต่ว่าไม่รู้น้องๆจะอยากดูหรือเปล่านะ ก็มีบ้านคนอื่นเพิ่มเติมด้วยแต่กิฟยังไม่พาเข้าไปดูแล้วกันนะคะ เพราะเผื่อ จริงๆกิฟอาจจะทำเพิ่มอีกด้วยแหละ อาจจะตกแต่งบ้านของคนนู้นคนนี้เพิ่มอีกด้วยนะคะ จ้างกิฟจะตัดเป็นช่วงๆนะคะ เพราะกิฟไม่อยากจะ spoil อย่างอื่นนั่นเอง โอเค เรานี้เราจะดูบ้านครูที่กิฟสร้างค้างเอาไว้นะคะ ก็เป็นกล่องที่ครู จัดไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเอาซะเลยที่ครูเก็บเมฆมาด้วยเหรอเนี่ย เลิศเลยอะ เมฆดึงๆนะ เอาไว้เดี๋ยวทำเครื่องเล่นกันละกันนะคะ แล้วนี่อะไรเนี่ย ซอมบี้ ฮะ อะไรไม่รู้ค่ะ ช่างมันเถอะ อันนี้กิฟทำเป็นพรมนะคะ เอาขนแกะ มาล้อมสีมั้งใช่ปะน่าจะใช่นะคะ แล้วเราก็จะได้เป็นพรมลายสวยๆมานะคะ จริงๆได้เป็นบล็อกขนแกะแหละ เป็นบล็อกขนแกะแบบแกะแบบมีลายนะคะ แล้วกิฟก็มาทำเป็นพรมอีกทีนึง กิฟว่ามันโอเคนะ สวยดีอะ เหมือนเข้าบ้านแล้วมีพรมเช็ดเท้านะคะ แล้วก็มีสุสานด้วย <laughs> ไม่รู้เพื่ออะไรนะคะครูก็เป็นบ้านแบบง่ายๆนะคะ เป็นโต๊ะกินข้าวนะคะ แล้วก็มีกล่องเครื่องมือนะคะ มีเตียงนอน แล้วก็มีพรมเช็ดเท้านะคะ ใช่ กิฟจะวางของเพิ่มด้วย ครูนะต้องมีโทรศัพท์ เฮ้ย ยกหูได้ด้วยเหรอ โด อ้าวเพิ่งรู้เนี่ยมันยกหูได้ ฮัลโหล ไม่ใช่วันพีชโอเคนะคะ แล้วก็ปักเข้าไป โอเค ได้ดูมีอะไรขึ้นมาหน่อยนั้น นี่ก็เป็นชั้นวางของที่ครูไม่ค่อยมาเปิดหรอก คุณครูก็คงไม่ได้เอาอะไรมาใส่นะคะ ชึบ ชุดเกราะคุณครู อุ๊ย ไอ้หยาใส่นี่ ของคุณครูก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ ก็มีพรมเช็ดเท้า มี ใช่ กิฟว่าจะ เอา อันนี้มาย้อมสี เดี๋ยว ย้อมสีได้ปะ ฮัลโหล ไม่ได้เหรอ ต้องเป็นอย่างอื่นเหรอ ใช้อย่างอื่นเหรอย้อมเหรอเนี่ย อ่ะก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูนี้บ้านครูมีดอกไม้ไหมนะคะ มีดอกนี้ สีม่วง โอเค มีสีอะไรอีกไหมวะ ขนแกะอีกนะ ใช้ขนแกะนะคะ คือมันไม่เหมือนเวอร์ชันที่กิฟเล่นปกติอะค่ะ คือเวอร์ชันปกติที่กิฟเล่นนะคะ มันคือแบบต้องย้อมเป็นสีก่อนเลย อันนี้คือไม่ใช่นะอย่างเงี้ย แล้วก็คลิก คลิก คลิก ถือสีนะคะ แล้วก็คลิก คลิก แน่ ก็จะได้เป็น โซฟาที่มีสีนั้นสีนี้นะคะ ถ้าเราไม่ต้องการสีนี้เราแค่ตีออก แล้วเราก็วางใหม่ แล้วก็จะได้สีขาวนะคะ แล้วเราเอาสีย้อมมาวางแปะ เราก็จะเป็นการโมบ้านได้สวยงาม นอ ในบ้านคุณครูก็ดูโอเคขึ้นแล้วนะคะ จากที่ตัด part ไปนะคะ มันนั้นไม่ไหวจริงๆนะ จริงๆจริงๆเลย โอเค บ้านครู ใส่อะไรดีนะ ชั้นวางของนี่ใส่ไข่ดีกว่า เดี๋ยวนะ บ้านครูเต็มไปด้วยไข่ มันก็ดูไม่เลว มันดูไม่น่าเกลียดหรอก จริงๆนะ จึ๊บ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 ย่อ คุณครูคงงงอ่ะ มาถึงครูคงจะแบบอะไรเนี่ย ไข่เต็มบ้านเลย อีก3ฟองลองต่อไข่ดิ วิมืดอ่ะ เดี๋ยวนะกิฟขออนุญาตปรับสว่างกันนะคะ อันนี้ยกให้ครัวหนึ่งแล้วกันนะ วางนี่ โอเค มันจะเป็นอุปกรณ์ไว้โชว์ของนะคะ อย่างเช่นโชว์ดาบ นี่ค่ะ เอาไว้โชว์ แน่ ก็จะได้ เป็นสีน้ำเงินนะคะ โชว์ item ที่เป็น enchant อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราหยิบออกมาก็จะเป็นสีขาว เอ๊ะ ถ้าเราใส่อย่างอื่นล่ะ ถ้าเราใส่ ธนูกากๆล่ะ เอาเดี๋ยว ยังไม่ได้ใส่เลย ใส่ไม่ได้แฮะ รู้สึกต้องใส่พวกสมบัตินะคะ ต้องเป็นของมีค่าอะไรเงี้ยค่ะ โอเค นั้นก็เดี๋ยว part นี้คงจะจบจริงๆแล้วล่ะ นะ part นี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ โอเค ไว้พบกันใหม่ part หน้า ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ถ้าอย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยค่ะ บ๊ายบาย